สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการปลูกทุเรียนในนาข้าวนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่นะครับ หลังจากตอน ที่สองเราพาไปดู เดี๋ยวลงไปดูที่ในนานะครับแต่ว่าตอนนี้ให้ดูที่ปลูกข้างบนไว้ก่อน นะครับก็จะมีปลูกในบริเวณบ้านนี่ต้นหนึ่งต้นใหญ่หน่อยนะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกไปได้สักสองสัปดาห์นะครับ ตอนแรกๆก็เหลืองๆอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มเขียวละนะครับปลูกข้างบนนะครับตรงนี้น้ำไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการแตกยอดอะไรใหม่นะครับ โอเคครับดูข้างบนแล้วเดี๋ยวเราไปดู ในนาข้าวกัน เดี๋ยวลงนาหน่อย ลงนา เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับ ไม่ไกลครับข้างหลังนี่เองนะครับ บรรยากาศทั่วไปวันนี้ช่วงนี้ฝนตกเยอะครับ เพราะว่าพายุเข้า จะมีน้ำท่วมแถวสกลนครแถวนครพนม นะครับแถวนี้ก็น้ำก็ยังไม่ถึงนะเพราะมันสูงหน่อย แต่ว่าก็น้ำขังตาม นานี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ให้ดูสภาพ ทั่วไปก่อนนะครับ ฝนก็ยังปล่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ตกเมื่อคืนก็ตกนะครับตกทุกวันนะครับช่วงนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันช่วงที่ปลูก แรกๆนะครับที่เป็น หกเจ็ด ต้นก่อน ปลูกรอบแรก ว่าเป็นยังไงบ้างมีตายบ้างหรือเปล่า หรือ ขึ้นแล้วสวย นะครับ นี่ครับต้นที่ปลูกสักประมาณสักเดือนหนึ่งละ นะครับโอ้ดูน้ำนะครับ เลยครับ อ่าตัวนี้ก็ทรงพุ่มก็เริ่มสวยแล้วครับมีใบที่ ที่เป็นใบอ่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นก็ เริ่มเขียวนะครับใบใหญ่ขึ้นนะครับ สภาพก็ยังดูดีอยู่ครับ ดูดีทีเดียวนะครับ โอเคต่อไปนะครับมาดูต้นมังคุดที่ปลูกสับหว่างไว้ นะครับอาทิตย์ที่แล้วไม่มียอดอ่อนนะครับแต่ อาทิตย์นี้รู้สึกจะแตกยอดอ่อนมานะฮะ แตกยอดอ่อนมานะครับ ตรงปลายยอดนะครับ มีใบเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็ดูดีทีเดียวนะครับ ไปดูต้นต่อไปนะครับอันนี้ เป็นตัวแทนของกลุ่มปลูกรอบแรกนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ ดูดีทีเดียวเลยนะครับมีใบขึ้นนะฮะ ยอดอ่อนที่เคย มีก็เริ่มเป็นใบใหญ่ขึ้นเริ่มเขียวนะครับ ผมว่าดูดีทีเดียวครับดูดีทีเดียว ยังไม่ตายครับโอเคเลยนะครับ อ่ะมาดูถัดไปครับมาดูถัดไป ต้นเป็นต้นมังคุดนะครับที่ปลูกสับวาง นะครับก็ดูดีครับอาจจะมีใบ แห้งบ้างนะครับเป็นบางใบนะครับ แต่โดยรวมก็ยังดูดีครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ยังดูดีนะครับมีแตกยอดอ่อนมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าอู้น้ำเยอะนะครับทำให้ คันนาขาดครับตรงนี้ใกล้ๆกับต้นทุเรียน นะครับตรงนี้คันนาเริ่มขาด นะครับก็ต้องระวังนิดนึงต้องเดินดูครับถ้าสมมติปลูกในคันนาเนี่ยมันก็ต้อง ดูแลนิดนึงนะครับว่าน้ำจะมาตรงไหนนะครับท่วมหรือไม่นะครับถ้ามันแช่รากเราก็ต้องยกมันขึ้นนะ ไปดู ชุดเดียวกันที่ปลูกกันนะครับ แต่ตรงนี้จะสูงหน่อยนะครับเป็น ที่เนินเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ ตัวนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับดูดีครับดูดีทีเดียว นะครับ ผมก็เอาพวกหญ้า ที่ถอนออกจากนาข้าวเนี่ยมาปกๆไว้หน่อยนะครับจะได้ชุ่ม แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมาน้ำเยอะ นะครับฝนตกทุกวันนะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับ นี่เป็นส้มโอนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แตกใบอ่อนก็อาทิตย์นี้ก็เริ่มเขียวแล้วฮะ แต่ครับร่องรอยของ ใบขาวๆน่าจะเป็นเป็นหรือว่าแมลงมากินนะ เพราะไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็ถ้ามีแมลงก็ค่อย กำจัด โดยทางกายภาพ <laughs> ด้วยการใช้มือ บีบมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับของทุเรียนนะครับ ปลูกล็อตเดียวกันนะ ก็ดีทีเดียวนะครับ นะขณะฝนตกแรงๆนะตกเยอะฝนตกเยอะมากนะครับตกทุกวันนะครับน้ำท่วมสกลครับช่วงนี้ นะครับแล้วก็กำลังไหลมาที่นครพนมนะครับผมอยู่นครพนม เมื่อวานนี้ก็ไปดูน้ำนะครับน้ำมาถึงแม่น้ำลำน้ำบัง น้ำน้ำเยอะ นะครับ อ่าต้นนี้ดูไม่ดีเป็นต้นส้มโอต้นหนึ่งที่เหลืองนะ ไม่แน่ว่าใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่มีเหลืองบ้างนะ แต่ก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับต้นอื่นๆแล้วต้นนี้สูง สูงกว่าเพื่อนนะอยู่แถวคันนาที่สูงหน่อย แต่ก็มีเหลืองนะ นะครับต้องรอดูว่าจะตายไหมนะครับแต่ว่า ผมว่าดูไม่ดีต้นนี้นะครับ ต้นส้มโอครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง ทุเรียนนะครับปลูกล็อกเดียวกันเช่นกันนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะ ดูดีครับยังดูดี นะครับ ผมก็ใส่ดินปลูกต้นไม้ครับไปนิดนึงให้ปุ๋ยนิดนึงนะครับ ไม่ได้ให้เยอะนะครับให้พอเลี้ยงเลี้ยงให้ รากเดินนิดหน่อย นะครับโอเคครับล็อตแรก ปลูกล็อตแรกห้าหกต้นก็ถือว่า ยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ นะครับ เราก็จะไปเดินดูล็อตที่สองที่ผมปลูกเมื่อ สักสองสัปดาห์ก่อนนะครับ สองสัปดาห์ เราก็จะไปดูกันว่าแนวโน้มเป็นไงบ้างทิศทางของการปลูก ฝั่งนู้นมันจะเป็นที่ลุ่มหน่อยนะครับด้านนี้จะเป็นเนินนะครับ เป็นที่สูงหน่อย ที่สูงนี่อาจจะ สุขภาพต้นไม้อาจจะดีกว่า ที่ลุ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ว่าเป็นการปลูกล็อตที่สอง เดี๋ยวจะพาเดินไปดู เดี๋ยวให้ดูนาข้าวกันนะครับกำลังสวยเลย นะครับอันนี้ของเพื่อนบ้าน ของผมเองที่หว่านมันไม่ค่อยดีครับ หญ้ามันเยอะ นะครับ ไม่สู้นาดำครับแถวนี้นาดำจะสวยกว่า นาหว่านจะไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวดูหญ้าฮะได้หญ้าขึ้นเยอะ ปีหน้าผมก็จะเสริมคัน คูคันนาแล้วก็จะปลูกทุเรียนเพิ่มเติม ในร่องกลางแถวนี้ครับ อันนี้ส่วนนาผมตรงนี้ก็จะเป็นนาที่ดำ สวยนะครับเขียว นะฮะนาใกล้บ้าน ดำจะสวยกว่าหวานเยอะเลย ปีนี้น้ำเยอะด้วยนะครับ ถ้าน้ำเยอะอย่างนี้นาดำนะดีกว่า อันนี้เป็นล็อตที่สองนะครับ ก็จะมีแถวคันนาแถวนี้ก็จะประมาณหกต้นนะครับ ประมาณหกต้น เดี๋ยวไปดูกันครับหกต้นนี้ นะฮะ อ่าอันนี้ปลูกไม่นานนะครับประมาณสองสัปดาห์นะครับ นี่ก็ยังดีอยู่ครับ เพราะว่าโอเคอยู่นะ นะครับ น้ำก็ใกล้เคียงทีเดียวนะครับ แต่ปลูก ที่มีน้ำเยอะๆต้องยก ยกโคนให้สูงหน่อยนะครับโคนต้นให้สูงหน่อยโอ้ตัวนี้สวยเลยครับ ดูไกลๆนิดนึง กำลังแตกใบใหม่เยอะเลย นี่เพิ่งปลูกนะครับประมาณสักสองสัปดาห์ นะครับ นะนะครับก็ใส่ดินปลูกต้นไม้เข้าไปใส่ปุ๋ยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โอ้สภาพสวยงาม นะครับแตกยอดใหม่ออกเยอะเลยนะครับดูดีครับดูดี ไปดูอีกต้นหนึ่งครับ อ่าต้นนี้ก็สวยทีเดียวทรงพุ่มสวยนะครับ อ่าต้นนี้ก็โอเคครับ กำลังแตกพุ่มมียอดใหม่มีใบใหม่ นะครับ แปลว่ายังไม่ตายนะครับผมว่ามันชอบน้ำมากนะ ถ้าดูจากเท่าที่ปลูกมาเนี่ยอันนี้แตกยอดใหม่ละ แตกเยอะเลยครับ นะครับชอบน้ำมากนะครับแต่โชคดีดินนาแถวนี้เป็นดิน อ่าคล้ายๆดินทรายนะครับ เป็นดินที่ไม่ค่อย น้ำไม่ขังนะครับ ไม่อุ้มน้ำมากนะครับ แต่ว่าฝนตกมาน้ำขังเยอะๆนั่นก็แห้งภายในวันสองวัน อันนี้ต้นหนึ่ง ก็ดูสวยนะฮะ นะครับดูดีครับยังดูดีอยู่นะครับ ถามว่ามันมีตายบ้างไหมมีเหลืองบ้างไหมนะครับยังนะครับยังไม่มีนะครับแต่อาจจะมีเหลืองเหลืองบ้างนะครับเป็นบางต้น แต่ว่าถ้าผมเห็นว่ามันเหลืองๆผมก็จะพยายามยกขึ้นนะฮะ โอ้ โอ้ต้นนี้สวยเลยครับ อ่าต้นนี้สวยเลย อ๋อต้นนี้สวยเพราะนี่เปิ้ลเอามาปลูกตอนแรกต้นใหญ่หน่อยนะครับ ก็เลย ก็เลยมันใหญ่ไว แตกยอดตัวนี้สวยมากครับ ครับดูดีมาก ก็ยังมีอีก เยอะอยู่พอสมควรนะครับอยู่ข้างล่างนั่นประมาณสัก เกือบยี่สิบต้นนะ เพิ่งปลูกไปนะครับแต่ว่าข้างล่างโน้นจะเป็นที่ลุ่มกว่านี้อีกนะครับ อ่าจากนั้นก็จะมี หนองนะครับเป็นสระ ที่ขุดสระไว้นะครับ เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้งนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวแทน อ ของ หนึ่งเดือนนะครับและหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ล็อตที่สองก็เป็นประมาณสักสองสัปดาห์นะครับ ให้ดูพัฒนาการ ของต้นไม้นะครับ ว่ายังไงบ้างนะครับแต่ว่า อาจจะดูไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับก็คง อาทิตย์นี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้อาทิตย์หน้าค่อยมาตามกันต่อนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปดูพวกนั้นนะครับ พวกที่อยู่ใกล้ ที่ลุ่มแล้วก็น้ำขังเยอะๆนะครับ ใกล้สระน้ำนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกันในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ